สวัสดีครับ วันนี้นายจันเจ้าจะมาทำนาย ปัญหามีทางแก้ ประจำสัปดาห์ให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ หรือใครที่มีลัคนากุมก็ฟังได้เหมือนกันครับ ผมสังเกตจากคอมเมนต์หลายๆคนบอกว่าช่วงนี้ท้อมากเลย วันนี้ผมก็เลยอยากมาส่งกำลังใจ และให้ไพ่ช่วยบอกแนวทางออกไปพร้อมๆกันครับ คำทำนายนี้มีผลตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทสรุปสั้นๆก่อนเลย สัปดาห์นี้ ชาวกุมอาจพบว่าความสุข ความมั่นคง หรือความสัมพันธ์ที่คาดหวัง กลับมีเรื่องซ่อนเร้นบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สบายใจ แต่ไพ่ก็บอกพร้อมกันว่า คุณมีทางออก แค่เลือกเดินออกจากสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ แล้วคุณจะไปสู่หนทางที่สงบและชัดเจนกว่าที่ผ่านมา ไพ่ใบแรกคือ สี่ไม้เท้า ซึ่งเป็นไพ่แห่งความสุข ความมั่นคง และการเฉลิมฉลอง มันสะท้อนว่าคุณมีบางสิ่งที่เป็นรากฐานให้ยืนอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่ความสำเร็จเล็กๆ ที่ช่วยเติมพลังใจ แต่ตามมาด้วย เจ็ดดาบ ไพ่ที่พูดถึงความลับ ความไม่ซื่อสัตย์ หรือการวางแผนที่ไม่ตรงไปตรงมา มันบอกว่าคุณอาจรู้สึกว่ามีใครบางคนไม่จริงใจกับคุณ หรือคุณเองก็อาจต้องระวังการตัดสินใจที่รีบร้อนเกินไป และปิดท้ายด้วย หก ดาบ ไพ่แห่งการเคลื่อนย้าย การเดินทาง และการเปลี่ยนแปลง มันบอกว่าคุณจะสามารถก้าวผ่านจากความไม่สบายใจไปได้ แม้จะยังไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่สมบูรณ์ แต่เส้นทางที่เลือกเดินใหม่ จะพาคุณไปสู่ความสงบและสบายใจมากขึ้น ดังนั้น สัปดาห์นี้ของชาวกุม คือการเรียนรู้ที่จะรักษาสิ่งดีๆที่มีอยู่ แต่ก็ต้องกล้ายอมรับความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ซื่อสัตย์ และเมื่อคุณตัดสินใจเดินออกมา คุณจะพบว่าปัญหาที่เคยหนัก ค่อยๆเบาลงครับ และเหมือนเดิมครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากให้ผมทำนายเรื่องอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเงิน ความรัก หรือสิ่งที่กำลังคาใจอยู่ ก็สามารถคอมเมนต์หรือส่งข้อความมาบอกได้เลยนะครับ ผมสัญญาว่าอ่านทุกคอมเมนต์ และถ้ามีเวลาจะมาส่งพลังงานดีๆ ให้เพื่อนๆทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า จากนายจันเจ้าแห่งช่องพยากรณ์แห่งแสงดาว